อัปเดตข่าวสารวงการกีฬา กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ SPORTS ZONE
เครื่องหมายสงวนลิขสิทธิ์มติชนภาพประกอบข่าว เชลซียังคงมีข่าวกับโรเมลู ลูคาคูอดีตกองหน้าของทีมที่ปัจจุบันอยู่กับอินเตอร์มิลานโดยโทมัส ทูเคิลกุนซือสิงห์บลูอยากได้กองหน้าที่ยิงประตูได้มากกว่าที่มีอยู่มาเสริมทีม โดยจะขายเกปา คัลลัม ฮัดสัน โอดอย บรอด บัคลีย์ รูเบลอฟตัสชิก และแทมมี่ อับราฮัมออกไปเพื่อนำเงินมาซื้อลูคาคูเสริมแนวรุก โอกาสที่ลูคาคูจะย้ายออกจากอินเตอร์มิลานก็มีเช่นกันหลังจากที่อันโตนิโอ คอนเต้เฮดโค้ชที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาลาออกจากตำแหน่งไปเมื่อวันก่อน และสโมสรก็มีปัญหาทางการเงินอย่างหนักกำลังจะลดค่าเหนื่อยของนักเตะลง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เขาอาจจะตัดสินใจย้ายกลับอังกฤษอีกครั้ง